ตรงหน้า ถวายความเคารพ
โอ้มือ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 
ตรงหน้า ถวายความเคารพ ท่านประธานในพิธีจะ ท่านประธานจะกราบหนึ่งครั้ง ไม่ได้มือนะครับ เพื่อพิธีซ้อมน้อมไหว้ครับ
วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย นายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้โกสินทร์ศก124ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าทรงมีพระบรมราโชบายที่จะเปิด ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ปวงชนชาวไทยตราบจนถึงปัจจุบันถวายราชสดุดีถึงพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสนี้ได้ทั้งหมดข้าพระเจ้า การกระทรวงมหาดไทยเนื่องในโอกาสวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 วันที่ 18 มีนาคมประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่
และเราจะเห็นนะคะ รีไซเคิล เขียว รีไซเคิลก่อนนะคะของเพื่อสุขภาพค่ะ น้อยนะคะจะทำหน้าที่จัดการขยะภายในห้องเรียนค่ะ เช่นที่ดินสอค่ะเวลาน้องๆ ค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านเพค่ะ โดยที่ตอนนี้ค่ะที่สร้างอยู่ทั้งหมด3ส่วนค่ะ นะคะ โดยเราใช้สร้างแบบ ขยะติดเชื้อ เป็นเอกลักษณ์ของทับมาค่ะ ในทับมาเนี่ยมีอะไรก็อัตลักษณ์มาก็คือทับมาเขาโคแล้วกลองยาว
แล้วมีกลองยาวด้วย
มี
กลองยาวรับจ้างหรือว่าคนชุมชน
รับจ้าง ก็คือเป็นอาชีพหนึ่งของคนในชุมชนก็คือถ้ามีงานบุญงานบวชก็จ้างได้
ถ่ายรูปกับท่านผู้ว่า